โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับหนุ่มวิสุทธ์นะครับ Master Dealer โครงการเมืองปันสุขไฉไลนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการถอนเงินนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนชอบนะครับ <laughs> จะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามรับชมรับฟังนะเพื่อนๆนะครับ เข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปที่รูปคนนะครับ แล้วก็ไปที่กระเป๋าเงินนะครับ ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะถอนเงินนะครับ ให้ไปตรวจสอบบัญชีธนาคารของตัวเองก่อนนะครับ ว่าชื่อตรงไหมนะครับ ว่าเลขบัญชีตรงไหม อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เสร็จแล้วก็ให้มาที่กระเป๋าเงินนะครับผม เสร็จนะครับ ท่านจะเห็นยอดเงินนะครับ ยอดเงินจะมีอยู่ สาม ประเภทนะครับ ยอดเงินคือยอดเงินที่ท่านสามารถถอนได้ก็คือรายได้ที่ท่านมีนะครับ ทุกๆรายได้ที่ท่านมีจะโดนหักไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อจะอะไรครับ เพื่อจะไปเป็นยอดได้รับคืนนะครับ ไว้ซื้อของ ตอนนี้พี่หนุ่มมียอดรับคืนก็อยู่ที่ เจ็ดพัน กว่านะครับ ก็ลองคิดดูนะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพัน เอ่อ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพัน กว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้เป็นยอดของคนที่เป็นจังหวัดหรือตัวแทนนะครับ อันนี้พี่หนุ่มก็ถอนหมดแล้วนะครับผม อ่ะ มาดูยอดเงินที่จะถอนครับ ตอนนี้ยอดเงินที่ถอนมี หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ กติกาการถอนง่ายมากครับ ถอนครั้งละหมื่น ถอนหนึ่งวันไม่เกิน ห้า ครั้งนะครับ สำหรับเมืองไฉไลนะครับ อย่างนั้นท่านสามารถทำรายได้ได้กับเมืองไฉไลวันเท่าไหร่ก็ได้ครับเพื่อนๆนะครับ วันเท่าไหร่ก็ได้ วันละหมื่น วันละสองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น สูงสุดถอนได้ครั้งละไม่เกิน ห้าหมื่น วิธีถอนก็ง่ายมากครับ เพื่อนๆ พอมาถึงยอดรวมแล้วเสร็จเพื่อนๆกดถอนนะครับผม กดปุ๊บ เห็นไหม มันจะมีบัญชีธนาคาร มันจะมีเลขใส่จำนวนครับ นะครับ ถอน หนึ่งหมื่น นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็รอรับ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะวิ่งเข้ามาที่มือถือของท่านนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะ ใส่ตัวเลขเสร็จรอรับ โอ ที พี นะครับ เมื่อ โอ ที พี วิ่งเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับ อ่ะ โอ ที พี มายัง อ่ะ มาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาเลขรหัสโค้ดนะครับ มาใส่ได้เลย อ่ะ ผมใส่นะ สี่เจ็ดหนึ่งหกห้าเจ็ด นะครับ โอ ที พี เสร็จแล้วก็ยืนยันการถอนครับเพื่อนๆนะครับ มันก็ อ่า withdraw in รอนะครับ อันนี้รอนะครับ เห็นไหมครับ success withdraw เรียบร้อย ก็คือเสร็จเรียบร้อยเข้าบัญชีธนาคารพี่หนุ่มเรียบร้อยแล้ว ไม่เกิน สอง นาที เห็นไหมครับ นี่คือวิธีถอนเงินจากเมืองไฉไลง่ายนิดเดียว ถอนได้ไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ เงินเข้าเราก็สามารถเอาไปใช้ได้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ อ่ะ ยอดคงเหลือนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ยังถอนได้อีกนะ แต่พี่หนุ่มถอนแค่นี้ก่อน สะสมไว้ครับ ถอนครั้งละหมื่นละหมื่นละหมื่นนะจ๊ะนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขอเพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความสุขกับเมืองไฉไลนะครับ กินอยู่ใช้จ่ายอย่างสนุกสนานนะครับ ก็ชวนเพื่อนมากิน ชวนเพื่อนมาใช้ ชวนเพื่อนมาเข้าร่วมนะครับ เราก็มีสังคมใหม่ๆนะครับ มีรายได้ใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆ สร้างรายได้ สร้างความรู้นะครับ ท่านจะมีเงิน ท่านจะมีรายได้ ท่านจะมีความรู้กับเมืองปันสุขไฉไลนะจ๊ะนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ติดตามรับชมรับฟังนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะจ๊ะพี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ